มา บ่เคยเห็น อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้หมูห่อใบชากาแฟค่ะ ใบกาแฟใบ
ใบกาแฟ
อ่าไปใบอ่อนค่ะ
อ๋อมีเนื้อ
อ่ากินดู
ติดข้ามบาเลย
ชิมดูหมูห่อใบชา
อืม
ชิมดู เราก็บอกตรงๆเนาะบอกไปข่าว่ามาแซ่บหรือบ่แซ่บ
อืม
แซ่บหรือบ่แซ่บ บอกเพิ่นไป
หัวก็แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บเพิ่นว่าเขาหลามตีเลย
เนื้อหมูห่อผักนะครับห่อชาอืม
อันนี้อันนี้
มันก็กรอบ
เดี๋ยวชิมจากอันเนาะ
กาแฟจ้ะอันนี้กาแฟ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปซิมใหม่ไหม
อืมครับเลย
อืม
อ่าจิ้ม
หมูติ
อืม
เห็นไหมรสด่วน
เดี๋ยวมาชิมดูได้ค่ะ
มันอยู่บนดีดมั้งเนาะเนี่ยใบกาแฟครับ
อันนี้กาแฟค่ะ
อืม
เนื้อหมูห่อกับใบกาแฟป่ะ
กาแฟจะขมนิดนึงค่ะชิมได้ชิมได้ชิมหลายๆ
ไปซิมตัวหนึ่งครับ
ใบกาแฟกินได้เหรอ
ตัวเลย อันนี้ใบอ่อนค่ะ
ต้องเอาทอด ร้อนๆก็สิแซ่บกว่านี้อยู่
อืม
อันนี้อันนี้เนื้อหมูเหมือนกัน
มันทอดร้อน
ใช่ค่ะหมูข้างในหมูสับ
อู้
แกเคยไง
อาละทุกซิมเบิ่งเอาพ่อมันแพง
อันนี้เราชิมดูค่ะอร่อย
แซ่บอีหลีมัน
เอา ลอง
ค่ะชิมได้หลายๆตัวเลยค่ะ
อืม
พอแล้ว
กินน้ำกัน
เอานี่กินรสด่วนนี่
อืมแซ่บเบื่อ
อืมมัน
มันขนาด
อ่ะใบกาแฟใช่
ผมมากินกาแฟ
น้ำมันกันนะดิมันกันนะ
ดีแล้ว อืม อืมถ้าเจ้าก็สั่งเห็ดเนาะถ้าก็แซ่บอยู่
อืม
ผมได้แนวไปใส่วิสกี้
ไปดู
แล้วจะออกขมๆนิดนึงนะ
ใช่กาแฟจะออกหอมแต่ชานี่ไม่ไม่หอม
อืม
ใบชาจะแซ่บกว่าเนาะใบกาแฟออกขมขม
อืม แล้วแต่คนชอบนะผม
แต่ก็ ขมไปในทางที่แบบ
อืม
คือจังกี่เพียเนาะ
อันนี้ หมูจะนุ่มกว่า เพราะว่าเพิ่นอาจจะทอดไม่สน
ไม้ละเท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่ซาบะเจ้า
ไม้ละเก้าบาท
ไม่ละสองร้อยได้ไหม
อืม
ลำแต๊ะ
อืม
ไป
เนี่ย
ไข่แท่น
ไข่นกหรือไข่ไก่คะ
ไข่ไข่นกเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวว้าวว้าวไข่หรอวะ มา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  ไข่อันไหนอันนี้ไข่นก
อันนี้ไข่ไก่
เอาไข่นก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาไข่ไก่
อ่า ผมขอจุ่มจุ่มนานไหมครับ
ไข่นกกระทาสามนาทีค่ะ
ถามพี่ ผมว่า จะต้มไว้วะเนี่ย เดี๋ยว
จะเอาไข่ดิบก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเอามาให้เอาไข่ดิบเลยไหม
อันนี้ไข่สุกวะ
อันนี้ไข่สุกแล้ว
อ่าไข่สุกโอเค
เอาไข่ดิบไหมเดี๋ยวเอามาให้
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เปลี่ยนได้ค่ะเราไข่ดิบก็ได้
จะเอาไปต้มให้มันห่อนพอดีเนาะอืมโอเค
ถ้าว่าเป็นไข่ดิบใช้เวลาหกนาที
เออครับ อันนี้มันเขาจุดแก๊สข้างๆไหมเนี่ย
ไม่จุดค่ะเขาเจาะลงไปเหมือนเราเจาะบาดาล
โอ้โห อันนั้นเดี๋ยว
ไปเชื่อเจ้าเชื่อง่ายเนาะ
ฮะ
อ๋อเลยครับ เอาพาดก็ยังไฟดีไหม อยากไปพาดก็ส่ง
ว้ายมันมันร้อนอีหลีเลยเนาะมันบล็อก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  เอาเราเอาไมค์มาทำไมเนี้ย
บ่เปิดบ่
เอาลงไปอีกก็ได้พี่ให้มันร้อนถึงข้างในอะค่ะ
เอาเอาเอา เอาเอา ฮะ
ให้มันร้อนถึงข้างใน ถ้าเราจุ่มแป๊บเดียวมันจะไม่ร้อนถึงข้างใน
แสดงว่าน้ำบ่ร้อนปานใด โดดดู
มันฮ้อนอีหลีอยู่ว่ะ
ฮ้อนตัวมึงเอามือจุ่มติล่ะ
ลองเบิ่งแล้ววะ
อันนี้จ่ายเข่งเดียวหรือจ่ายสองค่ะ
สอง
ใส่เบอร์สอง ค่ะ
สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วเอามาอุ่นร้อนๆค่ะ ต้มแบบยางมะตูม แต่ถ้าเอาไข่ดิบต้มก็มีหกนาที ลองชิมดูไข่ต้มนี่จะเค็มนิดๆจะเป็นน้ำแร่ไม่เหมือนเราต้มบ้าน
อ่ะ แซ่บบ่
เคยลองแล้วบ่ ก็คือต้องปต้องพิสูจน์ก่อนว่าเพิ่นต้มแล้วคือ
ผม เล็กน้อยบ่ครับ
จ้าอันนั้นเอาอีกจัง
ครับเดินมาแบกใส่ครับผม
ใส่เปลือก
ติดอย่างเดียว กินไข่นกอันนี้มันไปมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันหัน
มันจะติดเปลือก
ติด
มันติดเปลือกนี่ล่ะ
มันจะต้องแก้ตรงนี้ไอ้ ดีจะต้อง นี่นะคะ อันนี้จะเรียกก้น อันนี้จะเรียกหัว ดีดตรงหัว
อืม
เสร็จแล้วก็จิก จิก นี่
บ่ได้กินง่ายดอก
จิกแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ
อืม เอาเอาเอาก้นบ่ครับ
นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่
โอ้คนเป็นก็บ่เป็นเนาะ
นี่ นี่ นี่ค่ะ เนี่ยอ่ะพี่สวยมาก
เอ้าขอบคุณครับ
นี่ ต้องดีดตรงหัวพี่ไปแกะตรงตูดค่ะ <laughs> แตกต่างกันมาก
แตกต่างกันมาก
<laughs>
อยู่ตรงหัวก่อนนะครับนี่ไงอยู่ตรงหัวก่อน
ค่ะนี่ต้อง <laughs> นะคะตรงนั้นจะสวยนะคะ นะคะ ลองงะมันจะแป๊บเดียวถ้าดีดตรงหัว
มันคือฟดแรงแท้
ถ้าดีดตรงหัวแล้วก็แกะง่าย
พาเอาอันนี้บ่ รอเอาตะกร้าบ่ครับ
อ๋อเดี๋ยวใส่พร้อมไข่ไก่มันจะใส่ไข่ไก่มัน
อันนี้คือลาบหมูดิบนะผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนี่ย เลยลองซื้อของจังหวัดเชียงใหม่มากินลองดู โอ้โห น่ากินไหมครับ ลองมึงเนาะ ลาบหมูมันจะลำแต้ๆอยู่บ่ น่ากินบ่
พี่เป้าไอ้ เอามาแล้วบ่อ๋อ
ชอบลุง อืมชอบว่ะ แซ่บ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  ดูผักของเรา อืม ไอ้อาร์ตจะชิมดู
อื ม
จะลำแต่แตะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
มีสูตรบักแคนอยู่ปะ
แซ่บแซ่บไหม
มีคำเขาไหม
อืม
เอาคำยังไงเลย
ถ้าเจ้าเอ๊ะจังไดบ่รู้อะแซ่บอะลาบเหนียวหมู
โอ้เหนียวเลยวะ
คักกันปะ อ๋อ ลำแต่แตะ อืมหอมดีเลย หอมเนาะ อืมผักเยอะๆอร่อยมากมายมหาศาล
ตั้งเหนียวเขาขาดบักแคนไปเลยเนาะ
<laughs> เบาหวานเปียก ฮะ
เขาจะเอาใส่บักแคนขาดบักแคนไปเลย
แมน หอมดีล่ะ
เครื่องหอมหอม อืม โอ้ก็เหนียวมือใช่ปะ
ลาบเหนียวเนาะ ทางเหนือเขาจะเน้นลาบเหนียว
เหลือคำ
แซ่บดิ จำให้มันติดมือเลย
อืมฝีมือเนี่ย
อืมโอ้ย อืม โอ้ย น่ะ ลำแต่แต่มาทางเหนือเนาะมาเที่ยวเหนือ อืม อืม อืมหอมแซ่บ แซ่บเลย
อืม
อาหารเหนืออาหารเหนือ
นี่อยู่ ใดคือแถวบ่อนเขาซื้อไหม
เอ่อบ่จัก ลำแต่แต่อยู่บ่
อยู่ทางภาค อยู่เชียงรายอ่ะ
เบ้านี่เอาบักพริก เหนือซะอีกวะ
โอ้โหนะ ว่าเอามาสู้
ดูจะซื้อกันนะ
ครับผมได้แล้ว
มากหลาย
อืม
ลำแต่แต่
อืม
โอ้ย
อืมแซ่บเลยเหรอ
แซ่บไหม
เขาได้ฝีมือ
แซ่บแซ่บ
อืม
ชอบเผ็ดๆจำพริกหรือเปล่า
น้อยเขากับ จุ
อืม
คุยกันเขามักเพชรเขากับนี่เด
<laughs> นี่ดีดี อื้ ม
เดี๋ยวแก้วลาบครับผมคือว่าผมได้ของเสียบเมียแล้ว
ของเหนือของเหนือ
อืม
อืม
อือหือ
อืมห้างคักมาหึ่ม
ลำแต๊ะแต๊ะ
อืม
นะ
แซ่บเล่นบ่
หอม ผมมักผมมักอยู่แล้วครับผม
หอม อืม ไอ้อาดลองมันดู
มามาลองเบิ่งนี่
ลำแต๊ะแต๊ะโอ้หอมอีหลีล่ะมึงอัน จะกินมันวะ
อืม
แต่เมื่อคืนใส่มาม่าก็แซ่บเกือบตาย
เหนียวเข้ามา
อืม ขึ้นก็เก่าวะ แซ่บเลยปะ
หอมหอม
หอมหอมเลย
หอมหอม หอม
อืม